พี่น้องเอ๋ย ย้อนว่ามักตัวเลขเฮาจั่งได้มาพ้อกัน เจ็บบ่จำย้อนว่ามักหลาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิม รายงานโตทุกเช้าเนาะค่ะ เช้านี้เช้าวันอาทิตย์ที่หกเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นมื้อพักผ่อนและวันหยุดของหลายๆท่านค่ะ ส่วนแอดก็ทำงานปกติเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้แอดมีแนวทางเว็บคนรักงูแล้วก็สายด่วนกทมเนาะค่ะ อาจารย์ประเสริฐแอดแพนๆค่ะพี่น้อง แล้วก็เหลืออีกหลายสำนักค่ะพี่น้อง คัดมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอดลัดดากันเนาะค่ะพี่น้อง เข้าไปรับชมรับฟังข้อมูลกันเลยค่ะพี่น้องคะ มาเริ่มกันที่แนวทางของอาจารย์ประเสริฐเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเพิ่งหลุดงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องคะเลขออกวันพุธค่ะ แปดแปด เจ็ดหก หกห้า ห้าเก้า สามเจ็ด หนึ่งเก้าเนาะค่ะ สิบหก เดือนสิบเอ็ด หกห้าค่ะ ประกาศซิมีสุดเน้นของเพิ่น สามหางมากใกล้ๆมือหวยสิออกเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดเป็น เอฟ ซี แนวทางเพิ่นกะสิรู้ดีเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์ประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่แนวทางแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะ มาเบิ่งชุดตารางเพิ่นค่ะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นให้เด่นที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ตารางเด่นค่ะหนึ่ง หก แปด เก้าเนาะค่ะพี่น้องจับวินค่ะพี่น้องคะ หนึ่งแปดเก้า ศูนย์แปดเก้าสำหรับชุดสามตัวค่ะสองตัวหนึ่งหก หนึ่งเก้า แปดหก แปดเก้า สี่หางนำกันค่ะ มาต่อกันอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ สูตรบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ ให้เด่นที่หนึ่งค่ะ หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สิบหก เดือนสิบเอ็ด หกห้า แนวทางแอดแพนแพนผ้ารวยเนาะค่ะพี่น้องมีสามหางนำกันและกันเน้นทั้งสามหางเนาะค่ะพี่น้อง มีสองใบเด้อค่ะ แนวทางของแอดแพนแพนผ้ารวยเนาะค่ะพี่น้องเฮามาตามต่อกันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ หวยวงในค่ะพี่น้องเพิ่นให้แลนที่สามค่ะ สามเก้าเจ็ด เจ็ดสามเก้า ล่างให้เด่นที่เก้า เก้าเจ็ด และ เก้าสาม ค่ะพี่น้องคะแนวทางบนเนาะค่ะชุดสามโตตัดเลนสองโตตามใจมักเลยเด้อค่ะพี่น้องคะไปต่อกันที่แอดบายซีนค่ะพี่น้องสิบหกพฤศจิกาหกห้าแลนที่หกค่ะพี่น้องคะหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าหก หกแปดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ระวังหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางงวดนี้เนาะค่ะรอเบิ่งว่าสิไปในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้เป็นบ่คึกคักเนาะค่ะพี่น้องแต่โดนหวยหนึ่งศูนย์หกโตเก่าไปเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นแบบเงียบๆถามแม่ค้าลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเงียบคักงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะค่ะเอาที่เฮาไหวเนาะค่ะพี่น้องกลับมาต่อกันที่แนวทางเว็บคนรักงูค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เดินดีเด้อพี่น้องเพราะว่าแนวทางเพิ่นเข้าทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่องวดนี้ค่ะพี่น้องสิบหกพฤศจิกาหกห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดรอผลเนาะค่ะพี่น้องแนวทางเพิ่นเดินดีแตกมายังบ่มีหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาใบต่อกันแนวทางนี้ค่ะเด่นสามรองที่สี่ค่ะสามหก สามแปด สามเก้า สี่หนึ่ง สี่เจ็ดและสี่แปดเนาะค่ะสิบหกพฤศจิกาหกห้าค่ะพี่น้องไปต่อกันที่น้องถุงเงินค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะงวดก่อนเพิ่นจังเข้าค่ะพี่น้อง เก้าสาม ศูนย์สาม เก้าห้า ศูนย์ห้าค่ะสิบหกเดือนสิบเอ็ดหกห้าสำหรับแนวทางน้องถุงเงินเนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นลอตเตอรี่งวดนี้ที่แอดดึงมาเนาะค่ะพี่น้องคะก็ดึงทะเบียนรถเจ้าของไว้ค่ะบ่มีอิหยังค่ะพี่น้องคะ ดึงติดไว้ซุงวดค่ะบัดหาโชคบัดหาหมานเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นเพียงข้อมูลและแนวทางนำมาฝากมาตอนค่ะเอามาต่อชุดปลดหนี้เนาะค่ะพี่น้องแนวทางล่างเด้อพี่น้องผู้ใดงบหลายก็กันบนค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะห้าเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ แปดสี่แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของชุดเลขปลดหนี้ค่ะพี่น้องขอให้ทุกท่านสมปรารถนาค่ะพี่น้องมาต่อกันที่นกตาทิพย์ฟันที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้อง ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเขาเด้อพี่น้องรับชมข้อมูลในเพลิดเพลินค่ะ มาต่อกันที่ใบฟ้าของอาจารย์กรเนาะค่ะแอดก็ได้ลงคลิปไปแล้วแต่ว่าเอามาทบทวนเพื่อบางท่านบ่ทันเห็นเนาะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิตกเลขเนาะค่ะพี่น้อง วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้าค่ะสูตรเดินดีเข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หกสี่สอง หก สี่เจ็ด หก เก้า สี่ ชุดสองตัว สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เนาะค่ะ ตัวเน้นก็ยึดสามตัวเป็นหลักเนาะค่ะ สี่สอง สี่เจ็ด เก้าสี่ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดงบหลายก็จัดทั้งหกหางค่ะพี่น้องคะ หรือเลือกเอาเฉพาะตัวเองที่ตัวเองมักก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจเฮาค่ะพี่น้องคะ คนเฮาดวงสิได้จิ้มตัวใดก็ได้ค่ะพี่น้องคะ อยู่ที่บุญวาสนาของเฮาค่ะพี่น้อง เฮามาปิดท้ายคลิปนี้ก็สายด่วนกทมคนศรีสะเกษค่ะก็เข้าเจ็ดศูนย์ตรงๆค่ะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะสายด่วนกทมเนาะค่ะ สิบหกพฤศจิกาหกห้า เจ็ดหกหนึ่ง เน้นๆเม็ดเดียว หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เนาะค่ะ เน้นๆที่ หกหนึ่ง สายด่วนกทม ศูนย์แปดแปดศูนย์ เนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางจบแล้วค่ะพี่น้องคะ เป็นจังใดแน่นอถึกอกถึกใจแน่บ่เนาะค่ะพี่น้องคะ คันถึกอกถึกใจกะฟ้าวดึงไว้ก่อนเนาะค่ะ ช่วงนี้ต้องไวเนาะค่ะพี่น้องคะ อาจไปชนเลขอันอาจารย์ดังเพิ่นเนาะค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของตัวเลขในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องทุกท่านทุกอาจารย์ค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วพบกับแอดใหม่สวัสดีค่ะ